สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่วัดมณีชลขันธ์ครับเดี๋ยวเรามาสักการะเจดีย์หลวงปู่แสงนะครับ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่โตนะครับ ไปกันครับ เชิญเลยครับท่าน นี่ครับเจดีย์หลวงปู่แสงครับ โอ้ จังหวัดลพบุรีครับ เมืองลิงครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนลพบุรีสักการะกันนะครับ โอ้เป็นบุญอีกแล้วของเราวันนี้ อาจารย์หลวงปู่โต หลวงพ่อโตของเรานี่เอง ครับบริเวณรอบๆเนี่ยตรงข้ามถนนไปก็จะเป็น วัด อะไรนะวัดมณีชลขันธ์ครับอยู่ติดกับแม่น้ำ มีหลวงพ่อขาวอยู่ อันนี้จุดประสงค์เราจะไม่ได้เข้าไปในวัดนะครับเราจะมาไหว้ ที่ประดิษฐาน รูปหล่อหรือเปล่า ไปกันเลยครับ บริเวณรอบๆ คนมากราบไหว้กัน เราไปดูกัน อ๋อเป็นเหมือนขี้ผึ้งครับ เจดีย์หลวงปู่แสง มันมี ครับเราเข้าไปดูกันครับ อาจารย์หลวงปู่โต แล้วแต่ เราจะปล่อยปลาหรือต่อยหอย เหรอ ยังไงครับปลาดุก90 9ตัวดิเทพมงคล ลงมาจากนี่เรามาปล่อยปลาครับ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเหามีปลาไหลด้วย ปลาดุก นี่ครับ เราไปปล่อยปลากัน โอ้ติดคลองมีสะพานสวยครับ อธิษฐานกันดิ จะอธิษฐานข้างล่าง อธิษฐานข้างล่างไง ไปข้างล่างดิอ่ะ ระวังตกจับราวไว้ <laughs> ภรรยาปล่อยปลา ชีวิตสองคนเราได้ราบรื่นครับ ร่มเย็นเป็นสุขมันก็ใส่น้ำ ไปแล้ว โตไวๆนะเจ้าหนู น้องปลาไปแล้ว คลิปนี้ที่วัดมณีชลขันธ์ เจดีย์หลวงพ่อแสงก็จบเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ดูว่านั่งหลับ สบายเลยครับ เจดีย์สองพ่อ